ผมก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ในวันนี้พวกเราจะมาเล่นเกม Saint Row the Third นะครับเมื่อกี้พวกเราเล่น Saints Row IV ครับ เดี๋ยวพวกเราจะพยายามเล่นให้จบนะครับ ตอนแรกที่ว่าภารกิจที่เราทำคือ อะไรครับ ตอนนี้เราจะรู้สึกจะยึดเมืองเกือบได้ครับ เมืองแรกเมืองใหญ่เมืองยึดได้ครับเนี่ย ไม่รู้นะครับ ผมหายึดทางเมืองนี้อยู่ครับโอเคแป๊บนึงครับขอตัดคลิปก่อนนะ โอเคเสร็จแล้วนะครับ วันนี้พวกเราจะมาเล่นเกมนี้กัน คัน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  คัน เฮ้ยคันคันเฮ้ยคัน คัน เฮ้ย คัน โอเคนะครับ แป๊บนึงครับ ขอจบคลิปก่อนครับ